สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบเจอกับแม่ Nong Wray ในช่วงนี้นะคะ ก็นี่ละค่ะ ได้ปลาทูนะคะ วันนี้เนาะแม่ Nong Wray ก็จะมาตำน้ำพริกปลาทูนะคะ มีอะไรบ้างนั้นใส่อะไรบ้างนั้นมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ใช้ปลาทูไป2ตัวนะคะ ตอนนี้ก็แกะไว้แล้วนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นปลาทูนะคะ2ตัวนะคะที่ใช้ตำวันนี้นะคะ เรามีนี่นะคะพริกกระเทียมหอมแดงคั่วไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเราก็มีนี่ค่ะ ไข่มดแดงแม่เป้งค่ะ เราจะใส่นำลงไปด้วยนะคะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเรามีปลาร้าสับนะคะ ซึ่งเราก็หมกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปตำปลาทูกันเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่พริกกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลย นี่นะคะ ใส่พริกกระเทียมหอมแดงลงไปนะคะตำได้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปค่ะ แม่ Nong Wray ก็ใส่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเรามีปลาร้าสับด้วยนะคะ จากนั้นก็ใส่ผงนัวค่ะ ใส่ลงไป มากน้อยก็ตามความชอบนะคะเนาะ แม่ Nong Wray ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ตำเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็ใส่ปลาทูลงไปค่ะ นี่นะคะ ใส่ปลาทูลงไปตำได้เลยค่ะ จะเอาแบบละเอียดมากนะคะ หรือว่าหยาบๆก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ ตามความชอบเนาะนี่นะคะ ตำไปเลยค่ะตำไปเลย เมื่อกี้ก็มีไข่ปลาทูด้วยนะคะ แม่ Nong Wray ก็ใส่ไปด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ได้ประมาณนี้แล้วนะคะ แม่ Nong Wray ก็จะใส่ปลาร้าสับลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปลาร้าสับแม่ Nong Wray ก็เอาหมกกับใบตองนะคะเนาะ เนี่ยนะคะ จากนั้นก็ตำได้เลยค่ะ นะคะ ตำไปแม่ Nong Wray เอาช้อนมาเอาออกด้วยเนาะ เพราะว่าเขาเหนียวเนาะนะคะ เขาเหนียวแล้วก็อาจจะทำให้ตำได้ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่นะคะเนาะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่นะคะ มดแดงนะคะ แม่เป้งนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ เราก็จะใส่แม่เป้งลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย เน้นๆเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ จากนั้นก็ตำไปเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำพริกปลาทูใส่แม่เป้งลงไปนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเราจะมีผักอะไรมาทานกับน้ำพริกปลาทูกันนะคะ นี่นะคะ และนี่นะคะก็น้ำพริกนะคะ ปลาทูของเรานะคะ ซึ่งแถวบ้านก็จะเรียกว่าป่นปลาทูนะคะ ใส่แม่เป้งลงไปด้วยนะคะ ส่วนผักของเรานะคะ นี่ค่ะ ผักบ้านๆของเราเลยนะคะ ก็จะมีผักชูรสนะคะ แล้วก็บวบงูนะคะ ซึ่งมาจากสวนแม่ Nong Wray เองค่ะ นี่นะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ Nong Wray ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่ Nong Wray ต้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ